พระแม่รัศมีคือเทวีแห่งความงาม ความร่ำรวย และความอุดมสมบูรณ์ พระองค์มักจะประทานความสำเร็จในการประกอบกิจการ การเจรจาต่อรอง การทำมาค้าขาย การประกอบธุรกิจทุกสาขา ตลอดจนประทานโภคทรัพย์ เงินทอง สมบัติ แก่ผู้หมั่นบูชาพระองค์ และประกอบความดีเป็นนิจ พระแม่รัศมีเกิดจากฟองน้ำในคราวเทวดาและอสูรกวนเกษียรสมุทรทำน้ำอมฤตจึงได้นามว่าชนทิชา ในขณะที่ผุดขึ้นมานั้นนั่งมาในดอกบัว และในมือถือดอกบัวด้วย จึงมีนามอีกหนึ่งว่า ปัทมา หรือกัมมรา แต่ในคัมภีร์วิษณุจะกล่าวไว้ว่าพระแม่รัศมีเป็นธิดาของพระฤาษีกับนางคยาติ และยังกล่าวต่อไปอีกว่าพระแม่รัศมีเป็นมารดาของพระกามเทพด้วย ผู้ศรัทธาจะถือกันว่าเป็นเทพนารีผู้อำนวยโชค มีน้ำพระทัยเมตตาปราณีอยู่เป็นนิจ เป็นตัวอย่างแห่งนางที่งามตลอดทั้งรูปและกิริยามารยาท มีวาจาเปี่ยมล้นด้วยเสน่ห์และไพเราะ ทั้งถือกันว่าเป็นผู้นำซึ่งความเจริญทุกประการ นับกันว่าเป็นผู้อุปถัมภ์บรรดาสตรีทุกชั้น ส่วนรูปมักเขียนเป็นรูปสตรีที่งามยิ่ง มีสองกรอย่างธรรมดา บางแห่งก็ว่ามีสี่กร สีกายเป็นสีทอง เสื้อทรงสีเหลือง นั่งหรือยืนบนดอกบัว และมือถือดอกบัว พระแม่รัศมีมักจะอวตารเป็นชายาของพระวิษณุอยู่ทุกครั้งไป เช่น พระวิษณุอวตารเป็นพระราม พระแม่รัศมีก็มักจะเกิดเป็นพระนางสีดา ในปางกฤษณาวตาร พระวิษณุอวตารเป็นพระกฤษณะ พระแม่รัศมีก็จะไปเป็นพระนางรุกมินี หรือพระนางทาราเทวี คติความเชื่อเกี่ยวกับพระแม่รัศมีในเมืองไทยอาจเห็นไม่พบมากนัก นอกจากจะปรากฏในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ที่เสด็จอวตารลงมาเป็นนางสีดา ซึ่งเป็นชนวนเหตุของการรบระหว่างทศกัณฐ์และพระราม นอกจากนั้นก็ไม่พบได้เด่นชัดนัก นอกจากนี้การกำเนิดของพระแม่รัศมีนั้นก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับจารีตประเพณีการแต่งงานแบบหนึ่งด้วย กล่าวคือความงามที่เลิศกว่าเทวนารี ก็มีเทพเจ้าและอสูรมากมายที่หมายปอง จนองค์พระพรหมต้องเสด็จมารับให้นางเลือกคู่ จนพระนางเลือกพระวิษณุเป็นเทพสวามี ซึ่งตรงนี้เองเป็นที่มาของพิธีวิวาห์แบบหนึ่งที่หญิงต้องไปสู่ขอผู้ชายจากผู้ใหญ่ฝ่ายชาย หรือเป็นผู้เลือกฝ่ายชายเป็นสามีเองเรียกว่าสยุมพรนั่นเอง ประเพณีนี้ยังคงพบบางจังหวัดในประเทศไทย บางจังหวัดอย่างจังหวัดแพร่แถบอำเภอสอง ก็ยังมีประเพณีทำนองนี้ให้พบเห็นอยู่บางส่วน จะมาจากคติอินเดียแบบสยุมพรนี้ หรือบังเอิญเป็นประเพณีพ้อง